Instagram เริ่มต้นจากไอเดียของ Kevin Systrom และ Mike Krieger ถูกเปิดตัวในปี 2010 เปิดตัวบน iOS และได้ผู้ใช้มากกว่า 1 ล้านคนภายใน 2 เดือนแรก ฟีเจอร์ของ IG ก็มีมากมาย เช่น Live ที่เราสามารถชวนเพื่อนขึ้นมาไลฟ์กับเราได้อีก 3 คน Story ที่สามารถลงรูปและใส่เพลงพร้อมฟิลเตอร์เพิ่มเข้าไปได้ แต่มีอายุเพียง 24 ชั่วโมง แต่ถ้าคุณถูกใจสตอรี่ไหน สามารถเพิ่มลงไฮไลท์เพื่อดูย้อนหลังได้หลังจากหมดอายุไปแล้ว DM ที่สามารถทั้งแชท โทร และวิดีโอคอลได้ หรือสร้างกลุ่มเพื่อคุยกับเพื่อน รวมทั้งช้อปปิ้งออนไลน์ และฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดคือ โน้ตที่สามารถลงได้ทั้งเพลงหรือข้อความ จะปรากฏอยู่ในหน้า Direct Message ข้อดีคือ ใช้เป็นช่องทางการสื่อสารได้ง่าย มีฟีเจอร์โฆษณากลุ่มเป้าหมายได้โดยตรง สามารถเล่าเรื่องผ่านวิดีโอและภาพได้ มีระบบแฮชแท็กทำให้ค้นหาได้ง่ายขึ้น ส่วนข้อเสียนั้นก็คือ สตอรี่สามารถอยู่ได้เพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้น อัลกอริทึมควบคุมการมองเห็น เช่น โพสต์เราอาจจะไม่ขึ้นฟีดในทุกผู้ติดตามของเรา ใช้เวลามากในการเพิ่มผู้ติดตาม และอาจรู้สึกถูกเปรียบเทียบจากการติดตามชีวิตของผู้อื่น และแอปที่คล้าย Instagram มากๆเลยก็คือ Facebook ซึ่งมีฟีเจอร์แทบเหมือนกันทุกอย่าง เช่น Stories Posts Reels หรือแม้แต่ Direct Message ซึ่งจะใช้อีกแอปหนึ่งเชื่อมกับ Facebook นั่นก็คือ Messenger